ติ่งเนื้อค่ะเป็นลักษณะรอยโรคทางผิวหนังที่เป็นติ่งที่ยื่นออกมาจากผิวหนังค่ะ ลักษณะสีเนี่ยอาจจะเหมือนผิวหนังหรือว่าเข้มกว่าผิวหนังก็ได้ค่ะ มักจะเจอในตำแหน่งที่มีการเสียดสีหรือบริเวณซอกพับ เช่นบริเวณลำคอหรือบริเวณรักแร้ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วติ่งเนื้อเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ ภาวะดื้ออินซูลินหรือว่าเบาหวานเนี่ยก็เป็น อันนึงที่สัมพันธ์กับการเกิดติ่งเนื้อค่ะ แต่ว่ามันยังมีสาเหตุอื่นๆที่เกิดติ่งเนื้อได้อีกค่ะ เช่นพันธุกรรม โรคพันธุกรรมบางชนิด หรือว่าการตั้งครรภ์เนี่ยก็ทำให้เกิดติ่งเนื้อมากขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราพบว่ามีติ่งเนื้อเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีภาวะดื้ออินซูลินหรือว่ามีเบาหวานเพียงอย่างเดียวค่ะ ค่ะก็ถ้าเราพบว่าเรามีติ่งเนื้อค่ะ ร่วมกับมีภาวะอ้วน หรือว่ามีลักษณะทางผิวหนังที่เป็นลักษณะปื้นดำๆหนาๆบริเวณลำคอหรือรักแร้ อันนี้ค่ะเป็นลักษณะที่เป็นความเสี่ยงสูงต่อการมีภาวะดื้ออินซูลินค่ะ แนะนำว่าควรจะมาโรงพยาบาลเพื่อตรวจเพิ่มเติมค่ะ นอกจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บหรือว่าคันตรงบริเวณติ่งเนื้อ อันนี้สามารถมาโรงพยาบาลเพื่อกำจัดติ่งเนื้อออกได้ค่ะ